วันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับการ ชำเพกาเตี้ยครับผม วิธีการชำเพกาเตี้ยของเรา ตัดรากออกครับ แล้วก็แช่น้ำยาไว้ประมาณสักห้านาทีครับ ตัดประมาณเท่านี้ครับนิ้วหนึ่งหรือข้อนิ้วหนึ่งก็ได้ครับ แล้วก็นำมาชำ ต้องแต่ว่าต้องแช่น้ำยา ห้านาทีนะครับอันนี้ครบห้านาทีแล้วครับแล้วก็เราก็นำมาชำกับดินที่เราเตรียมไว้ครับ เป็น ดินดำผสมพวก แกบดำ แล้วก็ แล้วก็ขุยมะพร้าวด้านบนครับ วิธีการชำเราจะชำอย่างนี้นะครับผม เราปักลงเลยครับ นี่ครับ อันนี้ใช้รากครับในการ ในการ ในการชำ แล้วก็ ส่วนปลายปลายยอดสามารถชำได้เหมือนกันครับ ตัวนี้ เอาเรารากมาชำก่อน นะครับ หลังจากประมาณสักสามสามสิบวัน ประมาณสามสิบวันก็เอาออก มาชำหรือมาปลูกได้ครับ นี่ครับ อันนี้เราจะ อธิบาย ให้เข้าใจแค่นี้ก่อนครับ ประมาณเจ็ดวันเขาเขาค่อยค่อยจะงอกออกครับนี่ เดี๋ยวเรามาดู กันหน่อยที่ทำไว้ก่อนประมาณสักสามสิบวันครับ อันนี้ก้าที่เราทำไว้ สามสิบวันครับ อ่า ตัวนี้ก็พร้อมที่จะให้ลูกค้าแล้วครับพันเตี้ยมันจะ สูงไม่ค่อยมากครับ อ่า ผมจะพาหลังจากนี้ผมจะพาไปดูไอ้ต้นที่ผมปลูกไว้ สี่เดือนที่แล้วครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูครับตามไปเลยครับ ครับหลังจากที่เราดูวิธีการเพาะเพกาเตี้ยแล้ว เราก็มาดูต้นเพกาเตี้ยของเราที่เราเพาะไว้เมื่อสี่เดือนที่แล้วครับผม เพกาเตี้ย รู้สึกและโตเร็ว กำลังออกดอก ออกช่อดอกให้ผลครับผม เพกาเตี้ยของเราครับ นี่ครับเพกาเตี้ยที่เราปลูกไว้เมื่อสี่เดือนที่แล้ว นี่ก็เป็นถนนที่เราจะเดินไปครับ นี่ครับผมเพกาเตี้ยเราปลูกเมื่อสี่เดือนที่แล้วกำลังออก ช่อ ครับ นี่ครับ สวยไหมครับผม อ่า ผมขอนำเสนอจบเพียงแค่นี้นะครับผม แล้วก็ฝากติดตามเกี่ยวกับการชำเพกาเตี้ย ด้วยนะครับผม แต่ว่าก็เตี้ยจริงๆครับผม ดูได้เลยครับผมว่าเตี้ยจริงๆก็ผล ครับ ขอลาแล้วครับผมกลับแล้วครับ